สวัสดีครับ เครื่องนี้ 180,000 กว่าบาท ได้แค่ 4080 <laughs> ไม่ต้องดราม่า ดูของข้างในกันก่อนว่ามีอะไรบ้างทำไมถึง180,000เพราะถ้าเกิดว่าเทียบกับที่อื่น หรือการจัดสเปคแบบง่ายๆ ปกติทั่วไปถ้าเกิดราคาเนี้ยคุณอาจจะได้ 4090 แล้ว แต่ต้องบอกก่อนครับว่าณวันเนี้ย เดือนพฤศจิกายนเนี่ย 4090 มันแทบจะไม่มีในตลาดบ้านเราแล้ว เมืองนอกก็ไม่มีครับของมันขาด นะครับ ถึงมีก็ราคาแบบสนั่นหวั่นไหวมาก เครื่องนี้นะเอาเคสก่อนเลยแล้วกัน เคสจะเป็น NZXT นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ก็คือ H7 แต่เป็น H7 ที่เป็น Flow หน้าจะเป็นรูกลมแบบนี้ ถามว่า Flow กับหน้าทึบต่างกันยังไงอ่ะแน่นอนด้วยความที่เป็น Flow มีรูแบบนี้เป็นตะแกรงแบบนี้ลมมันจะเข้าได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาก็คือฝุ่นก็จะเข้าไปติดที่ฟิลเตอร์เยอะขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดเน้นเรื่องความสวยงามเห็นไฟหน้าเครื่องไฟจากพัดลมนะฮะ Flow ก็จะทำได้ดีกว่าตัวที่เป็นหน้าทึบ นะครับ H7 Flow ถือว่าก็ขายดีนะขายดีนะ แต่ทรงข้างในของ H7 มันก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัว 710 นะครับ ภาพรวมยังเหมือนเดิมเป๊ะ CPU ในเครื่องนี้เป็น ของที่หายากเหมือนกันนะ เป็น Core i9 นะครับ Intel Core i9 13900K K เฉยๆนะ ราคาปรับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงด้วย ถ้าเกิดนับตั้งแต่วันเปิดตัว เมนบอร์ดครับเป็น Z790 Strix F F for Fun เป็นตัวที่ถือว่า ถูก ที่สุด สำหรับสาย ASUS ROG Strix นะครับขีด F ถามว่าใช้ได้ไหมกับ i9 ได้ครับ ชุดภาคจ่ายไฟแม่งบึ้มบั้มเต็มคาราเบลมาก แรมเต็มคาราเบลเหมือนกันฮะ G-Skill Trident Z5 เป็น DDR5 นะครับ ตัวนี้ RGB bus 5,600 แต่ความจุ capacity นะครับ มันอยู่ที่ 64 กิกก็คือแถวละ 32 กิก เฉพาะแรมนี่ 30,000 กว่าบาทแล้วนะ นี่แหละมันหนักตรงนี้ นะครับแรม G-Skill ราคาไม่ลงครับ ไม่เหมือนแบรนด์อื่น เพราะเขามั่นใจว่าชิปของเขา ดีที่สุดในตลาดนะตอนนี้ ราคามันเลยไม่ลง นะครับ แต่มั่นใจได้ครับ G-Skill เนี่ยแรมเป็นอะไรที่ ชื่อชั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องพูดถึงหายห่วงนะครับ เคลมง่าย ถ้ามีปัญหาเคลมปุ๊บแป๊บเดียวได้เลยนะครับอ่ะการ์ดจอครับตัวนี้เป็น แบรนด์น้องใหม่ที่ไม่ใหม่เท่าไหร่ฮะแต่ถือว่ากำลังมาดีมาแรงในตลาดบ้านเรา PNY นะครับตัวนี้คือ RTX 4080 XLR8 RGB ปรับไฟเซตไฟให้เท่ากับตัวเมนบอร์ดหรือว่าของอย่างอื่นในเครื่องได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แพงคือ SSD ครับ เครื่องนี้ใส่ลูกหลักเป็นตัว Samsung 980 Pro 1 เท แล้วก็มีลูกรองอีก 2 ลูกอยู่ข้างล่าง เป็น Kingston 2 เท SSD นะครับ อีก 2 ลูก เท่ากับว่า 1 เทบวก 2 เทบวก 2 เท เต็มคาราเบลมาก ส่วนชุดน้ำกับพัดลมนะครับชุดน้ำเป็น NZ เหมือนกันฮะ Z73 RGB แต่ ถอดพัดลมของชุดน้ำเนี่ยมาใส่ข้างหน้า ก็คือเอา RGB2 ของชุดน้ำที่มันแถมมานะครับที่มัน bundle มาชุดน้ำเนี่ยมาใส่3ตัวข้างหน้า และ เพิ่ม F120 ของ NZ เข้าไปรอบเท่ากันนะครับเพิ่มเข้าไปที่หม้อน้ำเนี่ย3ตัวแล้วก็ข้างหลัง1ตัวเท่ากับว่าเรามี F120 ทั้งหมด4ตัวที่เติมเข้าไป ส่วนพัดลมหม้อน้ำก็อย่างที่บอกย้ายมาใส่ข้างหน้าแทนอ่ะทีนี้ดูหลังเครื่องครับขออนุญาต ยก หมุนทำไมพี่ไอไม่ใช้ถาดหมุน นี่นะครับ power เป็น TT หรือว่า Thermaltake GF3 เครื่องนี้ใช้ 1,350 วัตต์ถามว่า 1,200 พอไหมพอครับถามว่า 1,000 วัตต์พอไหมพอครับกับ system นี้ แต่ ทำไมถึงยัด 1,350 ลูกค้างบถึงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรส่วนต่าง gap ของราคากับตัว 1,200 เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมาก ก็เลยจับตัวนี้ใส่ให้ลูกค้าและที่สำคัญคือสายตัว 12+4 หรือว่า 16 pin PCIe 5 เนี่ยมันเป็น native หัวทั้งขาไปขากลับเป็นหัว 12+4 มาแล้ว ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรให้มันวุ่นวายหน้าเครื่องมันก็เลยสวยสายมันไม่เยอะไม่งั้นถ้าเกิดใช้หัวแปลงนะที่แถมมากับการ์ดจอนะโอ้โหแม่งเป็นกระจุกอยู่ที่การ์ดจอ มันก็จะทำให้ไม่สวย นะครับหลักๆตอนเนี้ยเครื่องที่เป็น RTX 4080 4090 นะผมจะใช้ power TT ทั้งหมดเลย นะครับ งานหลังเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะ NZXT ใครบอกเก็บสายง่ายไม่จริงครับ นะครับถ้าเกิดบอกว่าดูจากร้าน Commix แล้วแบบเฮ้ย งานสวยว่าเฮ้ยเก็บสายง่ายมีร่องมีอะไร มันสวยที่เราที่เดียวนี่แหละครับโง่ ไอ้เหี้ยขิงอีกแล้ว อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสเปคตามการใช้งานบอกเรามาเลยว่าเอาไปทำอะไร อยากได้หน้าตาประมาณไหน reference ประมาณไหนก็ save รูปที่หน้าแฟนเพจเรามาดูเอามาให้ดูได้นะครับแล้วก็คุยกันเลยงบเท่าไหร่เอาไปใช้งานอะไรอยากได้อะไรตรงไหนเป็นพิเศษหน้าตาประมาณนี้ทำได้ไหมได้หรือไม่ได้ควรหรือไม่ควรติดหรือไม่ติดยังไง เดี๋ยวเราจัดการให้ นะครับเครื่องนี้180,000อยากได้ทักมาครับถ้ามีของพร้อมเราก็ทำได้เลยแต่ถ้าเกิดของไม่พร้อม หรือว่ามีบางอย่างขาดในช่วงนั้นช่วงนี้ ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับฝากลูกค้าทุกท่านด้วย Commix Store ครับพหลโยธิน 72 ตรงเข้าซอย 72 มาประมาณ200 เมตรอยู่ขวามือหน้าร้านมีที่จอดรถ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Commix เจ้าของเดียวกับ ThxCom ลาไปก่อนสวัสดีครับ